มาเที่ยวสวนแบงค์เบญจมาศกันนะคะทุกคน เสียค่าเข้าด้วย โอ้ มีมะเขือ ไปค่ะ นั่นไงเข้าตรงกลางนี่ไงมันถึงสวย ยิ้ม <laughs> ไปค่ะ เดินไปเที่ยวกันนะคะทุกคน ดอกไม้ ดอกไม้ทำเอา ย้อนแสง หนูไปไหนอะเล่น
ไม่ได้มานี่ก่อน มานี่มานี่ไปเล่นตรงนู้นก่อนไป
จะเล่นแล้ว ดูบรรยากาศรอบๆนะคะ ธรรมชาติ มีอะไรขายเนาะนะแตงโม
เมื่อกี้พี่ซื้อสองคนใช่ไหมครับ อ่ะ เพราะว่าส่วนลดมันถูกตัดออกครับ ต้องคืนแบบเมื่อกี้ห้าคนไหม
ใช่ครับ
อ่าห้าคน พี่ผู้หญิงซื้อใช่ไหมครับ
เออผู้ชายครับผู้ชายของผม
อันนี้มาด้วยกันไหม
มาด้วยกัน
อันนี้อันนี้ด้วยกันครับ
มาติดต่อกันเลยเมื่อกี้ใช่ไหมใกล้กันเลยใช่ไหมที่ว่าห้าคนใช่ไหมครับ
มา ใช่ใช่ ใช่
ใช่ไหมครับ อ่า
ไป
พวกนั้นเดินถึงหนึ่งตรงไหนเลย
วันนี้ในโบอยู่ใกล้เหนืออยู่นะ
อ๋อพูดถึงคนซื้อบัตรก็เรา
อืม
ที่มันเอาบัตรมา
อืมไปเราเดินไปทางนั้น เราไปถ่ายรูปกัน โอ้ยฝรั่ง เขาทำสวยอ่ะ
ใส่เสื้อมาบ่สวยเลย
โอ้โหกูก็บ่รู้ว่ากูได้มานี้เนาะ ไปเราไปดูดอกไม้กัน โอ้ยร้านเขาสวยมาก คนเยอะนะเขาทำตอนรับปีใหม่เนาะ
จอดคูปองตรงนี้นะครับ ปั๊มมือด้วยนะครับ
อ่ะปั๊มตรงไหน <laughs> แขนอ่ะโอเค
มือแขนครับ ขอคูปอง
นี่จ่ายคูปองนะคะ
ครับผมเนี่ยครับ
สองอันแล้ว
ได้ปั๊มด้วยนะครับ
ที่แขนด้วย
โอเค ฮะ นี่ไง นี่ต้อง นี่ต้องเข้าไปได้แล้วทีนี้ อันนี้ดอกอะไรอ่ะ
ดอกอะไรนะ ลืมฉันว่าดอกอะไร
ไปเราขึ้นไปเลย สวยไหมคะทุกคน ยายพามาเที่ยวปีใหม่นะ เอ้า เห็นไฟไหม้เมื่อกี้หายไปไหนละ นู่นนู่นดอกเบญจมาศทุกคน สวยมาก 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 คนเยอะมาก เป็นปีใหม่แล้วนะคะ คนเยอะมาก เหมือนเหมือนดอกไอ้ทุ่งลาเวนเดอร์อะไรประมาณนี้นะ บ่รอหรอก อู้สวยนี้ นี่เราไป อู้นุ่นทานตะวัน